ไปหาหมอมาทีก็ได้เพิ่มมานะคะวันนี้เป็นเช้าวันแรก กินพร้อมกินข้าวเนาะ2ตัวนี้ปกติยามเช้าเป็น3เม็ด วิตามินบำรุงฮอร์โมนเหมือนกันแต่ตัวนี้เข้มข้นขึ้นมาอีกนะคะคือปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็เลือดในตัวด้วยเนาะ แล้วก็คลายเครียดด้วยนะคะนี่คือเม็ดใหม่2เม็ด5เม็ดโอ้ยเนาะบ่อิ่มแทนข้าวอาหารเช้ากับกาแฟแล้วบ่ยาตั้ง5เม็ดบักใหญ่พี่น้องจ๋า อันประเภทเธอกี่กรัมเนี่ย1,000 กรัมทั้งนั้นเลยไหม สู้ๆกันไปอยากหายไวๆจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะถึงเวลาเข้าครัวป้าป้าวัดเอตะแย่
Ja. Spaghetti.
อันนี้
Soep.
จะกินซุปก่อนนะเมียกำลังทำสปาเกตตี้นะคะ มาคุยกันในครัวอีกพี่น้องค่ะเนาะมาคุยกันในครัวอีกนะคะ เนาะ มาต่อกันเลย เมื่อวันพฤหัสเนาะวันนี้วันศุกร์เมื่อวาน อะไรเกิดขึ้น <laughs> อะไรเกิดขึ้นตอนยายจ๋ากินส้มตำนะคะ
Soep gegeten.
มาดวาตัวนี้คือนุก
Nog niet genoeg.
โกกนี่ โอเค มัก for me ook for me ook
Volgende. Wat ik moet hebben.
จะทำกินไปเรื่อย <laughs> สดไปด้วยไอ้นั่นน่ะมาชอบชัมปยงกับวาดิซาดี
Spuitje.
ยา
Wat is dat?
มาม่าเอาไม่ถึงเอาให้หน่อยดิ นะเมื่อวานวันพฤหัสนะคะ ตอนยายจ๋ากินตำถั่ว ยายจ๋า ปู่ไป เดินกับน้องเขยกลับมา
Ja.
<laughs> อันนี้อะไร <laughs> สดร้อนๆเนาะวันนี้ก็คงไม่กินข้าวเย็นแล้วตัวยายจ๋านะคะกินส้มตำตั้งแต่ตอนบ่ายโมงตำแอปเปิ้ล
Ja,
ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ ไม่ปรุงปังปรุงปังสดซุปร้อนๆก็โอเค แก้หนาว อะไรเนี่ย มาดูดิ
Ja?
อันนี้อย่างง่ายเลยของป้าป้าโตมาเตอร์ อันฟันยาวเคอรี่
Pompoen.
ปอมปูนอ๋อของมาม่า ไอ้หน่อไม้ฝรั่ง
Tomaat.
อย่ารู้นะ กดให้หน่อยสดร้อนๆเนี่ย อ๋อมีปอมปูนด้วย ซุปร้อนๆนะคะอยู่นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ
Nog een beetje bij water. Wat meer.
ฮะ
Ik heb hier nog een beetje water.
ผมจะเอานกเบจวา แต่
Nee, deze. Hier is nou.
แกงนักเกียคือซิก โอ้ยสั่งใหญ่สั่งใหญ่
Meneer Jek. Oké.
เมียแยกก็สั่น
Oh, is genoeg. Oh.
เนี่ย ยา เสิร์ฟปูชอบกินของมะเขือเทศซอสมะเขือเทศนะฮะซุปเนาะ อันนี้ลองชิมสิฟักทอง หอมดีนะ ของยายจ๋า ทำไปซดไปก็ได้เนาะ ทำไปซดไปนะคะคุยไป เดี๋ยวไหม้อีก <laughs> อะ ป้า ทำไปซดไปดิอันเฟอร์บรัน
Dat kan wel allemaal.
<laughs> สปาเกตตี้เนี่ย เมื่อวานยายจ๋ากินส้มตำถั่ว ปู่กลับมานั่งอยู่พะอืดพะอม นางไปออกไปกับลูกเขยแล้วไปกาแฟไปดื่มชาไปดื่มโค้กเยอะ นางอ้วก ยายจ๋าได้ยินแล้วนะ <laughs> ฝืนตัวไม่ยอมไปดูเอาแบบใจดำเพราะว่าตัวเองกินข้าวพอกินเสร็จก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปหาปล่อยก่อน <laughs> ปล่อยจนตัวเองรู้สึก <laughs> โล่ง <laughs> มันนึกอยู่คนบาปนั้นเนี่ยปกติโอ๊กอักอย่างนั้นเราต้องวิ่งไปดูเรากินน่ะ <laughs> ปล่อยจนแบบพักใหญ่เนาะ แกท่าทางไม่ไหว เอาผ้าซุบน้ำไปเช็ดตัวให้แล้วก็บอกให้ขึ้นไปนอนทั้งวันยันเย็น นะเมื่อวาน กินอาหารไม่ได้เลยบัตร ออกบ้านครั้งเดียวกับลูกเขยนะ นี่ ดูสี อันนี้ซุปเขาเรียกซุป หน่อไม้ฝรั่งสีขาวเนาะชอบกินนะคะ น่าสงสารคนป่วย ยายจ๋าบอกอยู่อย่างนั้นแหละเอาไว้อย่างนั้นก่อนนะฉันเพิ่งกำลังกินอยู่ <laughs> ฉันกำลังกินอยู่ <laughs> กินอิ่มใหม่ๆก็ไม่กล้าจะเดินไปดูเนาะการเก็บปัสสาวะเอาจริงนะตัวยายจ๋าเนี่ยพูดตรงๆ การเก็บปัสสาวะยังจะไม่เท่าไหร่กับอ้วกนะอ้วกมันทรมานแล้วเราอิ่มใหม่ๆหรือเรากินอยู่เนี่ยมันจะออกซะ <laughs> นะ แล้วก็เคลียร์แกน่าสงสารอยู่หน้าซีดหน้าเหลืองไม่ได้กินทั้งวันกินข้าวทั้งวัน ตอนเย็นก็ลงมากินอาหารตอนกี่ทุ่มเข้าไปแล้วยายจ๋าขึ้นนอนนะคะให้ลูกชายบริการเนาะ ไอ้เราก็เก่งกับแกเราก็มึนหัวเลยนะเมื่อวานตัวเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก่งทุกครั้ง ก็เล่นตัวเองเหมือนกันนะคะช่วงนี้ ดูแลกันไป วันนี้ถือว่าโอเค นี่มาเอาสปาเกตตี้ซอสออกให้ง่ายๆเนาะ พยายามสังเกตตัวเองเวลาเกร็งแล้วจริงๆนะอันนี้ไม่ได้คิดถึงตอนนอนเพราะนอนเราไม่รู้สึก <laughs> ตอนที่เรารู้สึกว่าจะเกร็งอะไรคือตอนที่ว่าอย่างเงี้ยอย่างเจอปู่หรืออะไรเนี่ยแบบเงี้ย มันจะเป็นจริงๆก็คือมันจะคอยตึงเพราะเราจะคอยกัดกรามข้างขวา หมอไม่พูดก็ไม่สังเกตตัวเองนะ แต่วันนี้ได้วิตามินเนาะ ตื่นเช้ามากินยาเม็ดบักใหญ่บักใหญ่1,000 กรัม1,000 กรัม5 เม็ดเนี่ย กับกาแฟอิ่มเช้าเลยนะคะ แต่เป็นวิตามินตัวใหม่ที่เขาให้มาเป็นวิตามินเกี่ยวกับ ฮอร์โมนนะคะปรับเลือดเนาะให้สมดุลนะแล้วก็คลายเครียด รีแลกซ์เข้าในตัวแล้วก็วิตามินเยอะมาก ก็สาธุขอให้โล่งเถอะนะ รอฟัง รอรับจดหมาย ว่า อาทิตย์หน้าเขาจะส่งไป specialist เกี่ยวกับการบำบัดต้นคออีกรอบเนาะ แต่วันนี้รู้สึกสดชื่นอยู่นะคะ ก็จะมึนๆหัวหน่อยก็ใช้แผ่นติดก็โอเค มันไม่ใช่เรื่องง่ายเอาจริงนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่ เราป่วยแล้วดูแลคนป่วยด้วยยิ่งเอานิสัยเนาะคนไทยเราเนี่ย จริงอยู่นะคะมองมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกกับการทำกับข้าวกับปลา เพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆมันเวลาเยอะอะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันยิ่งจะทำให้เราเบื่อนะคะ เนาะ มันยิ่งจะทำให้เราเบื่อ อย่างอาหารการกินอย่างเงี้ยสามีก็ ไม่ได้บังคับหรอกเพราะว่า เขาเลิกงานมา เราอยากทำเราก็ทำเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำแต่ว่ามันก็อดทำไม่ได้อยู่ดีแหละ เพราะเรามีคนป่วยนะคะสามีนี้ถ้าไม่มีก็เล่นพิซซ่าเลยง่ายๆตัวเขาใช่ไหม <laughs> เนาะสู้ๆกันไปหน้าที่แม่บ้านแล้วก็มีลูกเด็กด้วยเนาะ ฝรั่งน้อยมาถึงหนีไปหาพี่สาวแล้วนะคะไปเล่นกับ พี่ไมค์เขา เข้มข้น วิตามินตัวปรับฮอร์โมน ปรับสมดุลของเลือดนะคะ แล้วก็ ไอ้รีแลกตัวนี้เขาให้มา กิน2 เดือนเนาะ2 เดือน แล้วก็ไอ้ตัววิตามินตัวแรกนั่นมันมีแค่เน้น ตรงรีแลกซ์คลายเครียดอะไรพวกนั้นนั่นก็จะ1 เดือนก็เหลืออีกครึ่งเดือนก็หมดเนาะก็กินควบกันไปเลย ปีทองนะคะปีนี้ปีทองปีรวยคนจะสวยมันก็อย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ยายจ๋านะถ้าสตาร์ทกินยารอบเย็นเมื่อไหร่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็หนีขึ้นที่นอนแล้วพี่น้องคะ แต่การขึ้นไป นอนเร็วมันก็ไม่ดีนะเพราะยาตัวนอนหลับสีฟ้าเม็ดเล็กอะหมอบอกว่า ไม่จำเป็นก็ อย่าไปกินมากเพราะอันนั้นเป็นยานอนหลับโดยตรง ไม่ได้ช่วยรีแลกซ์หรืออะไรเป็นยานอนหลับนะคะ ก็เลยหยุดเนาะเขาก็จะนอนไม่นานอย่างอย่าขึ้นไปนอนเร็วเมื่อคืนนี้นอนไม่ถึงทุ่มมั้งทุ่มนึง เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเราจะตื่นแล้ว ทีนี้ก็โยกไปโยกมาแล้วทีนี้ <laughs> แล้วก็มานอนงีบอีกตอนเช้า กลายเป็นคน ไม่กระตือรือร้นไปแล้วซะแล้วใช่ไหมคะพี่น้องคะ เนาะ วันนี้ เรามามองการบำบัดเนาะที่ว่า18ครั้ง ยายจ๋าจ่ายไป500กว่านะคะค่าบำบัดต้นคอตอนที่เดินไปอยู่9 2 18ครั้งเนาะมันมี2เซต จ่ายไป500กว่าเขาก็ตีคืนมา เราก็สรุปว่าเราก็ได้จ่ายเพียงแค่160เนาะ160ยูโรนะคะ160ยูโร แต่สำหรับไปหาหมอโรงพยาบาลเนี่ยเราจะไม่ได้เสียมันก็จะไปที่ประกันเดิมสุขภาพเลยนะคะ ดูแลกันไป ช่วงนี้เอาสุขภาพก่อนจริงๆยังต้องมาคิดอยู่เลยว่าถ้าหลังจาก เคลียร์ ดีขึ้นเนี่ยเพราะหมอบอกว่าแนะนำให้ทำงานครึ่งเวลาไปก่อนเนาะ ก็ลองมาดูกันอีกทีนะคะ <coughs> ทำงานครึ่งเวลาควบคู่กับประกันสุขภาพจ่ายครึ่งทำงานครึ่ง อันนี้ต้องมาดูหลังปีใหม่ว่า มันจะเป็นยังไง ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคิดอะไรแล้วกลัวตายมากกว่ากลัวจะได้เงินนะคะ <laughs> ตายแล้วหาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น เนาะ ไม่ได้ถึงกับต้องมา ลากสังขารตัวเองทำงานเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเราก็ต้องมีความคิดใหม่นะ ถึงเวลาที่เราต้องรักตัวเองแล้วเพราะเราก็เหนื่อยมาเยอะอันนี้คือหัวใจสำคัญเนาะสำหรับตัวยายจ๋านะคะพี่น้องคะ คนเราไม่ถึงเวลาตายมันก็ไม่ตายหรอกแต่ว่า พอเจ็บเป็นน่ะ <coughs> พอเราเจ็บเป็น ถึงแม้เราจะมีสามีดูแลดีเขาก็ดูแลในแบบของเขานะคะคือเขาไม่ทิ้งเรายามหาหมอนั่นนี่เนาะ แต่จริงๆความเจ็บความทรมาน หัวแก๊สเปียกน้ำเหรอทำไมไม่ติด สงสัยน้ำย้อยลงหัวแก๊สนะ เนาะความเจ็บความทรมานหรือสิ่งที่เราเป็นเนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกกับเราหรอกเขาจะพูดแค่ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ดีขึ้นหรือยังไม่ไหวนอนนะ กินยานอนนะแค่นั้นจุ๊บหัวล้านจบนะ <laughs> เนาะแต่ถ้ามานั่งเสียเวลาน้อยใจลูกเต้าคนนั้นคนนี้ก็ เปล่าประโยชน์ เนาะ เปล่าประโยชน์นะคะพี่น้องขา ดูแลตัวเองปะหน้าที่ก็ทำปะ ทำไปบ่นไปสุขใจที่ได้ทำสุขใจที่ได้บ่น <laughs> จมแล้วก็โล่งวะ <laughs> วันนี้เอาง่ายๆเนาะแค่ต้มเส้นเองแล้วก็อุ่นซอสนะ นี่ก็จะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ถึง10 นาทีวิดีโอยังไม่เสร็จเลยสปาเกตตี้จะสุกแล้ว แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้นะคะพี่น้องขา ดูแลสุขภาพเด้อธรรมดาทั้งทุกข์และสุขนะคะเนาะ ซอสที่เราทำสำเร็จไว้นะคะสองพ่อลูกเนาะสปาเกตตี้ได้ยังเอ่ย วนไปสปาเกตตี้ก็อาทิตย์ละครั้งแล้วแต่วันไหนนะฮะ ลืมต้มเผื่อไว้ผัดขี้เมาพรุ่งนี้นะเนี่ย ผัดขี้เมาก็อร่อยอาหารแล้วนะฮะ อากาศคริสเบรงอ่ะ รอตักไม่ไหว ได้กินเข้ามาเองเลยพี่น้องค่ะหิว เมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งดาฟันยาว โอเค เนี่ย ซอสสปาเกตตี้สองคน
Eerst maar.
อะ
Eerst snijden.
เอสเนด โอ้ baby moet eerst snijden <laughs> เขาบอกต้องขนิบเส้นก่อนว่างั้น baby Gemakkelijk eten โอเค เลยพ่อลูกบริการตัวเองนะคะอันนี้โอ๊กเอสเนด อ่ะ นี่ อันนี้ใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวจะไปนั่งกินหน้าฟุตบอลนะช่วงนี้ผู้บ่าวบ้าฟุตบอลอะ ยับ Alles in front met TV ไม่ห่วงมาม่าเลยปล่อยให้มาม่านอนหลับเองเต้งผู้เดียวนะคะ อันนั้นก็สแนได้เหมือนกัน
Gas. Gas.
ดูความวุ่นวาย อาหารเสร็จแล้วก็ซุ่นใหญ่เลยนะคะ มันไหม้แล้วทำไงอ่ะ บอกไม่ไหม้นะว่าสัน <laughs> ตลาดเหรอ Dat witte, dat is goed, heb nog eten.
Dat is te laat.
Ja.
Gebrand.
Brand op niet brand, jullie toch heb nog eten. บอกไหม้ไม่ไหม้ก็ยังเหลือให้กินอยู่เด้วะ <laughs> เลย ดีฟมานีก อ๋อ baby สปาเกตตี้เบิ่งเอาเด้อเบิ่งหน้า ฝรั่ง
Hela, hela, hela.
เอลา baby ป้าป้าสปาเกตตี้
Cheese.
งานยายจ๋าก็จบนะคะ เสร็จในวันนี้เนาะ ฝรั่งน้อยถ้าจะกินกับพี่สาวมา พี่ไม้นะคะ อ๋อใส่น้อย โบฟอ่ะ โอ้ย นะ ทำเหมือนไม่ถูกตาเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อ บ่คอยสิถูกตาเลยฝรั่งนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> ปกติครึ่งชาม <laughs> ชีสครึ่งชาม โพดโพโอลาน
Cheese met spaghetti.
ย่ามันเยอะไปอ่ะป้า <laughs> Alles smakelijk ป้า